สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ countable and uncountable noun ค่ะ รวมถึง singular and plural nouns หรือก็คือคำนามที่นับได้นับไม่ได้คำเอกพจน์และคำพหูพจน์ค่ะ หัวข้อนี้นะคะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆทุกคนเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย และสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรานะคะมาเริ่มกันที่ countable noun กันค่ะ หรือคำนามนับได้ ชื่อนะคะก็บอกแล้วว่า นับได้ นั่นหมายความว่าคำนามกลุ่มนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถนับจำนวนเป็น หนึ่ง สอง สาม ได้อย่างชัดเจนค่ะ ตัวอย่างเช่นในรูปนี้นะคะ กล้วย หรือ banana นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหนังสือ มี หนึ่ง เล่ม สอง เล่ม สาม เล่ม สี่ เล่ม ห้า เล่ม หก เล่ม เจ็ด เล่ม แปด เล่ม แล้วก็ เก้า เล่มนะคะ คำนามนับได้นะคะ มีความพิเศษตรงที่มีทั้งรูปเอกพจน์ ซึ่งก็คือเป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือเป็น หนึ่ง พหูพจน์นะคะ หมายถึงมากกว่า หนึ่ง และเนี่ยใน countable noun ของเรานะคะ ในรูปเอกพจน์เนี่ยเราสามารถใช้ a หรือ an ได้ค่ะ เช่น a book an orange นะคะ a จะใช้กับพยัญชนะที่ไม่ใช่สระ ส่วน an จะใช้กับคำที่ขึ้นต้นด้วยสระหรือ a e I O U นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเจาะลึกวิธีการเปลี่ยนเนี่ยจากรูปเอกพจน์เป็นพหูพจน์สำหรับคำนามนับได้กันค่ะ singular นะคะหรือเอกพจน์จะหมายถึงหนึ่งสิ่ง เราเนี่ยจะใช้ a นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ เช่น a book a car ส่วน an นะคะ เราเนี่ยจะนำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งสระในที่นี้เนี่ยหมายถึง a e I O U นั่นเองค่ะ เช่น an apple an elephant ส่วน plural นะคะ ที่หมายถึงพหูพจน์เนี่ย หมายความว่ามากกว่า หนึ่ง ค่ะ ซึ่ง plural เนี่ยมีกฎการเปลี่ยนรูปหลักๆดังนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเติม s ต่อท้าย เช่น cats elephants tables สามารถเติม s ต่อท้ายได้เลยค่ะ แต่ถ้าคำนามไหนเนี่ยลงท้ายด้วย s ss sh ch x หรือ z ให้เติม es ต่อท้ายค่ะ เช่นคำว่า bus นี้นะคะ เป็น buses church เป็น churches สำหรับคำที่ลงท้ายด้วยตัว y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ อย่างเช่น baby เป็น babies ที่เติม ies cities ที่เป็น cities เติม ies นั่นเองค่ะ ส่วนบางคำที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe เราเนี่ยจะเปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es นั่นเองค่ะ อย่างเช่น leave เราจะเปลี่ยน f เป็น v และเติม es เป็น leaves นี้ค่ะ หรือ wife เราจะเปลี่ยน fe เป็น v และเติม es นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีคำนามบางคำที่เปลี่ยนรูปไปเลย เช่น man เปลี่ยนเป็น men child เปลี่ยนเป็น children ซึ่งพวกนี้นะคะต้องอาศัยการจดจำหรือการใช้เรื่อยๆค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันที่ uncountable nouns หรือคำนามนับไม่ได้ค่ะ คำนามกลุ่มนี้นะคะ ตรงกันข้ามกับคำนามนับได้เลยค่ะ นั่นก็คือเราเนี่ยไม่สามารถนับเป็น หนึ่ง สอง สาม หรือนับเป็นจำนวนชิ้นๆได้ค่ะ อย่างเช่น water นะคะ เราเนี่ยจะไม่สามารถพูดว่า one water หรือ two waters ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือคำนามนับไม่ได้เนี่ยจะไม่มีรูปพหูพจน์นะคะ จะใช้เป็นรูปเอกพจน์เสมอ และเราก็ไม่สามารถใช้ a หรือ an นำหน้าได้ค่ะ ซึ่งตัวอย่างของคำนามที่เรานับไม่ได้นะคะ จะพบได้กับของเหลว หรืออะไรที่มันเป็นผง อย่างของเหลวนะคะ ก็เช่น น้ำอย่าง water milk หรือ coffee ค่ะ ส่วนผงเนี่ยก็จะเป็น sugar salt หรือว่า flowers นั่นเองค่ะ หรือแนวคิดที่มันนามธรรมอะค่ะ อย่างเช่น ความรักความสุขเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถจะนับสิ่งสิ่งนี้ได้นะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะนับไม่ได้เป็นชิ้นๆ แต่เราก็สามารถบอกปริมาณได้โดยภาชนะหรือหน่วยวัดนั่นเองค่ะ อย่างเช่น a glass of water a cup of coffee หรือ a bag of rice นั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างที่มาคู่กับคำนามเหล่านี้นะคะ ก็คือ quantifier หรือคำบอกปริมาณนั่นเองค่ะ การเลือกใช้ quantifier ให้ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่เราต้องใส่ใจนะคะ quantifier บางคำเนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้เลยค่ะ เช่น some any a lot of lots of plenty of ค่ะ เรามาดูกันทีละอย่างเลยนะคะ some ที่แปลว่าบ้างหรือจำนวนหนึ่งเนี่ย สามารถใช้ได้กับทั้งคู่เลย เช่น I have some books ที่แปลว่าฉันมีหนังสืออยู่บ้าง I have some water ฉันมีน้ำอยู่บ้าง any เรามักจะใช้คำ any เนี่ยในประโยคคำถามและปฏิเสธค่ะ เช่น Do you have any questions? คุณมีคำถามอะไรบ้างไหม I don't have any money. ฉันไม่มีเงินเลย ต่อไปเป็น a lot of หรือ lots of ค่ะ ที่แปลว่าจำนวนมาก เช่น She has a lot of friends. เธอมีเพื่อนเยอะมาก He drinks a lot of coffee. เขาดื่มกาแฟเยอะมาก ต่อไปนะคะเป็น plenty of ที่แปลว่ามากมายหรือเพียงพอค่ะ There's a plenty of food. แปลได้ว่ามีอาหารมากพอหรือมีอาหารเหลือเฟือ We have plenty of chairs. เรามีเก้าอี้เพียงพอ ส่วนคำบอกปริมาณหรือ quantifier ที่สามารถใช้ได้กับ countable noun หรือคำนามนับได้ เท่านั้นนะคะก็จะมีคำว่า many, a few หรือ several นั่นเองค่ะ อย่างเช่น many เนี่ยที่แปลว่ามาก How many students are there? มีนักเรียนกี่คน A few น้อยหรือว่า สองสาม คน I have a few close friends. ฉันมีเพื่อนสนิทอยู่ สองสาม คน Several ที่แปลว่าหลายเนี่ย Several people agreed. หลายคนเห็นด้วย และ quantifier หรือคำบอกปริมาณที่ใช้กับคำนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun นะคะ จะมี much, a little, a great deal of, a large amount of เริ่มต้นด้วยคำว่า much ก่อนนะคะ much หรือมากเนี่ย How much time do you need? คุณต้องใช้เวลามากแค่ไหน A little. I need a, a little advice. ฉันต้องการคำแนะนำสักเล็กน้อย A great deal of, a large amount of แบบจำนวนมากเนี่ย She has a great deal of patience. เธอมีความอดทนมาก เอาละค่ะ เรามาลองทดสอบความเข้าใจกันหน่อยนะคะ พี่จะให้เวลาคิดสักครู่หนึ่ง หรือถ้าใครต้องการเวลาที่มากกว่านี้ก็กด pause ได้เลยค่ะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่ง I need ตึ๊ดๆ advice น้องๆตอบข้อไหนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ some นั่นเองค่ะ I need some advice. ทำไมเราไม่สามารถใช้คำว่า many ได้ เพราะว่า many นะคะ เราจะใช้กับคำนามนับได้ค่ะ แต่ advice เนี่ย นับไม่ได้ แล้ว much ล่ะ much ใช้กับคำนามนับไม่ได้ก็จริงถูกหลักไวยากรณ์เช่นกัน แต่ส่วนตัวสำหรับพี่เนี่ย รู้สึกว่า some นะคะ ฟังเป็นธรรมชาติกว่าในประโยคคำว่าขอคำแนะนำนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ She has ตึ๊ดๆ books น้องๆตอบข้อไหนกันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือคำว่า many นั่นเองค่ะ ทำไมใช้ much ไม่ได้ล่ะ much นะคะ ใช้กับคำนามนับไม่ได้ ซึ่งหนังสือเนี่ยสามารถนับได้ค่ะ แล้วคำว่า a little ล่ะ a little นะคะ ก็ใช้กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ เช่น a little money ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือหนังสือเนี่ยสามารถนับได้ คำตอบเลยเป็น she has many books นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ There is ตึ๊ดๆ milk in the fridge. ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ a lot of นั่นเองค่ะ ทำไมใช้ a few ไม่ได้ล่ะ a few นะคะ ใช้กับคำนามนับได้ค่ะ เช่นซึ่ง milk เนี่ยนับไม่ได้นั่นเอง แล้ว many ล่ะ many ก็เช่นกันค่ะ many นะคะ ก็เป็นใช้กับคำนามนับได้ ซึ่งอย่างที่บอกไป milk นับไม่ได้ เราก็เลยใช้เป็น a lot of ก็คือ there is a lot of milk in the fridge นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ How ตึ๊ดตึ๊ด children are there? ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ many นั่นเองค่ะ ทำไมใช้ much ไม่ได้ เพราะว่า much ใช้คำนามนับไม่ได้ค่ะ ซึ่ง children ที่แปลว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยสามารถนับได้ ส่วน a little เนี่ยใช้ในประโยคบอกเล่าค่ะ เราอ่ะจะไม่ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถาม และ a little ใช้กับคำนามนับไม่ได้นั่นเองค่ะ มันเลยเป็น how many children are there ข้อสุดท้ายนะคะ Can I have ตึ๊ดตึ๊ด water please ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อนี้แอบง่ายนิดนึง ก็คือ some นั่นเองค่ะ เพราะว่า an กับ a เนี่ยใช้กับคำนามนับได้เอกพจน์ แต่ถ้าเป็น water ที่เราเรียนกันมานะคะ มันเป็นคำนามนับไม่ได้ เราเลยต้องใช้กับคำว่า some ค่ะ จึงเหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือ Can I have some water please? เป็นยังไงกันบ้างคะทำถูกกี่ข้อเอ่ย ท้ายที่สุดนี้นะคะ สิ่งที่พี่อยากให้ทุกคนจำไว้ก็คือความแตกต่างหลักๆของ countable noun และ uncountable nouns นั่นเองค่ะ คำนามนับได้หรือ countable noun เนี่ย คือสิ่งที่เรานับเป็นชิ้นๆ มีทั้งรูปเอกพจน์และพหูพจน์นั่นเองค่ะ ใช้ a an many few ส่วนคำนามนับไม่ได้คือสิ่งที่เรานับเป็นชิ้นๆไม่ได้ จะอยู่ในรูปเอกพจน์เสมอนะคะ และเราจะใช้คู่กับ much little ค่ะ จะไม่ใช้กับ a an นะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนค่ะ ลองสังเกตคำนามในภาษาอังกฤษที่เราเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฟังเพลง หรือดูหนัง แล้วลองคิดดูว่าคำนั้นเนี่ยเป็น countable หรือ uncountable ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้น้องๆเข้าใจเรื่อง countable and uncountable nouns กับ singular and plural nouns มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าตรงไหนพี่อธิบายผิดหรือไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ